จับตาเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่นราพัฒน์กับมาดามเดียงานนี้ใครจะเข้าวินหรือตาอยู่ได้ไปติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับและนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทางโมโนนิวส์ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังการเลือกตั้งครั้งล่าสุดพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้สสไปเพียงแค่ ยี่สิบห้า คนเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพที่ศูนย์พันเป็นครั้งที่สองครับไม่มีสสในกรุงเทพแม้แต่คนเดียวส่วนภาคใต้ที่เคยเป็นฐานเสียงสำคัญครับก็ถูกชิงตำแหน่งสสจากพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติหรือแม้แต่พรรคก้าวไกลในจังหวัดภูเก็ตนะครับทำให้ประโยคที่คนเคยพูดครับบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ส่งเสาไฟฟ้าลงสมัครสสภาคใต้ก็ได้แล้วก็คงไม่เป็นจริงอีกต่อไปแล้วล่ะครับ ขณะเดียวกันครับในช่วงที่มีการโหวตเลือกคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีก็ปรากฏว่ามีสสภาคใต้ของพรรคนับสิบรายเลยครับที่ยกมือสนับสนุนคุณเศรษฐาครับจนถูกผู้หลักผู้ใหญ่อย่างคุณชวนหลีกภัยนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิมาแล้วด้วยครับ ขณะเดียวกันครับพรรคประชาธิปัตย์มีการจัดประชุมเพื่อจะเลือกหัวหน้าพรรคแต่คุณผู้ชมทราบไหมถ้าใครที่ติดตามข่าวการประชุมเนี่ยล่มแล้วล่มอีกจัดไม่ได้เนี่ยหลายครั้งหลายคราด้วยกันครับผมดังนั้นมันก็เลยมีคำถามตามมาว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคมันทำไมถึงเลือกไม่ได้สักทีหนึ่งในขณะที่พรรคการเมืองอื่นๆนั้นเขาเลือกหัวหน้าพรรคเขาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคกันไปเกือบจะหมดแล้วล่ะครับแต่ว่าในวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้นะครับถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดหรือผิดคิวก็จะมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ครับโดยสองรายชื่อที่เป็นข่าวในเวลานี้นะก็คือคุณนราพัฒน์แก้วทองครับรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภาคเหนือเป็นอดีตสสปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็อดีตสสพิจิตรครับและที่สำคัญก็เป็นบุตรชายของคุณไพฑูรย์แก้วทองอดีตสสพิจิตรหลายสมัยด้วยครับส่วนอีกหนึ่งคนครับก็คือมาดามเดียร์วทันยาบุนนาคนะครับที่นอกจากจะถือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ลงสมัครชิงตำแหน่งนี้แล้วนะครับแต่ว่ามาดามเดียเนี่ยไม่เคยเป็นสสหรือรัฐมนตรีในนามพรรคไม่เคยเป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคมาเกินห้าปีครับคุณผู้ชมที่ผมพูดเงื่อนไขเหล่านี้มาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ถ้าหากจะให้มาดามเดียเนี่ยผ่านคุณสมบัติในการเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแน่นอนครับว่าด้วยข้อจำกัดและข้อคุณสมบัติเหล่านี้แต่ถ้าจะผ่านไปได้จะต้องมีผู้ยกมือผ่านความเห็นชอบจากข้อจำกัดเรื่องคุณสมบัติที่เป็นอยู่ในเวลานี้ก็คือสามในสี่ของที่ประชุมใหญ่ครับซึ่งแน่นอนครับว่าแม้ว่ามาดามเดียนั้นได้ประกาศตั้งใจนะที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคครั้งนี้แต่หลายคนก็บอกครับว่าเอาว่าให้มีคนยกมือสามในสี่ให้ได้แค่นี้ก่อนก็ไม่แน่ใจว่ามาดามเดียเนี่ยจะผ่านคุณสมบัติในการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือไม่ครับ รวมทั้งมีการคาดการณ์นะครับว่าในการเลือกหัวหน้าพรรคครั้งนี้ครับผู้ที่กลุ่มเสียงก็คือกลุ่มของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนอดีตเลขาธิการพรรคครับเพราะว่าแม้ว่ามาดามเดียเองเนี่ยจะบอกว่าได้มีการเข้าไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับในพรรคซึ่งแน่นอนก็มีคนที่อวยพรให้ประสบความสำเร็จแต่ก็มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยครับกับการที่เธอนั้นจะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับผมซึ่งก็ไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าเมื่อถึงเวลาในการประชุม พรรคประชาธิปัตย์ที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้เนี่ยนะฮะ แล้วถึงเวลาเนี่ยพอจะมีการเสนอชื่อมาดามเดียจริงๆเนี่ยมันจะผ่านด่านเรื่องของคุณสมบัติที่ต้องมีผู้ยกมือ สาม ใน สี่ ให้ยกเว้นข้อบังคับเรื่องคุณสมบัติให้กับมาดามเดียด้วยครับแต่ถ้าเราฟังความเห็นจากภายนอกนะอย่างเช่นล่าสุดนิดาโพลเขาก็มีการทำสำรวจครับว่าบุคคลที่เหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไปเนี่ยมาดามเดียเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะฮะได้รับคะแนนนิยมถึง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณนราพัฒน์แก้วทองเนี่ยได้รับความนิยมเพียง เจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแต่อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับว่ากระแสเนี่ยมันไม่เท่ากับปัจจัยภายในพรรคครับก็มีรายงานครับว่าถ้าหากยังมีผู้ลงสมัครเพียงแค่สองรายเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีตาอยู่หรือว่าผู้อาวุโสเนี่ยลงสมัครแข่งขันครับเพื่อจะขับเคลื่อนให้พรรคประชาธิปัตย์เดินหน้าต่อไปได้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับถ้าใครเป็นคอการเมืองหรือใครที่เป็นแฟนของพรรคประชาธิปัตย์ก็คงพอจะทราบนะครับว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคผู้ที่พ่ายแพ้ส่วนใหญ่แล้วไม่สามารถที่จะอยู่พรรคประชาธิปัตย์ต่อได้ครับก็ต้องมีการลาออกหรือย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่นครับซึ่งก็ไม่รู้ทำไมว่าเป็นแบบนี้เสียทุกครั้งรวมทั้งในวันที่ เก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือไม่นะครับ แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมไม่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโจทย์ตอนนี้ก็คือการเรียกคืนความเชื่อมั่นความศรัทธาของพรรคที่มีต่อประชาชนที่เคยสนับสนุนเลือกพรรคประชาธิปัตย์ครับเพราะว่าแน่นอนนะว่าการเลือกตั้งยิ่งจัดขึ้นยิ่งจัดขึ้นปรากฏว่าจะเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้จำนวนสสเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆครับท่ามกลางการเมืองในยุคปัจจุบันที่เป็นการผสมผสานทั้งการเมืองรุ่นเก่าและก็การเมืองของคนรุ่นใหม่จนเกิดปรากฏการณ์อย่างการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาที่คุณผู้ชมก็เห็นไปแล้วนะครับดังนั้นเอาเป็นว่า เก้า ธันวาคมนี้รอดูครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้หัวหน้าพรรคคนใหม่และจะเป็นใครจะเป็นผู้หญิงคนแรกหรือเปล่าหรือจะเป็นคุณนราพัฒน์หรือก็ยังเลือกตั้งไม่ได้อยู่ดีก็จะต้องรอรอบต่อไปอีกครับซึ่งนี่ก็หลายครั้งหลายคราแล้วนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับต้องการปรับสมดุลนะครับแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันวันนี้ขอแนะนำนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ โฟร์ พลัส Fiber นะครับที่มีพรีไบโอติกโปรไบโอติกและที่สำคัญนะครับเติมโพสไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลการขับถ่ายด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีธาตุปกติหรือว่าธาตุอ่อนแนะนำเลยนะครับ โฟร์ พลัส Fiber กล่องสีเขียวครับส่วนคุณผู้ชมที่มีธาตุแข็งแนะนำนะครับ โฟร์ พลัส Fiber เอทีฟ ครับคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับที่ หนึ่งสี่เก้าห้า ครับหรือว่าทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ ยี่สิบเก้า Shopping ครับ และนี่คือต่วยรู้โลกรู้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ครับ